สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่แล้วก็พังปีใหม่ Channel นะครับผม เออนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้เด็กๆมารอต้อนรับผู้ใหญ่ใจดีแม่ เอฟ ซี กำลังเดินทางมาจะมาเยี่ยมเด็กๆนะครับผม มาเยี่ยมที่โรงเรียนบ้านน้องดาวนะครับผมวันนี้น้องๆก็มา ล่อก้อยมาล่อก้อยมาก้อยถ่า แม่จะมาเยี่ยมเด็กๆครับผม เพิ่นเพิ่นทักกันแล้ว เพิ่นสองสาวสองสาว อยู่ลมใหม่เย็นสบายจะครึบนะ สาวอุ่มก็จะอาบน้ำแล้วเกียกขี้ดินมนออกโลกวะผมว่า อาบน้ำมาแต่บ้านเมื่อกี้ครับผม ทักกันนี่เนาะ ดีใจดีใจดีใจแม่แม่มาเยี่ยมเราแล้ว เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี หลายท่านอยากพาครอบครัวของท่านมา เยี่ยมเด็กๆก็ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะครับผม โอ้ยมาเปิดเปิดขุดหลุมอย่างเดียวแล้วเนาะ เจ้าเนาะ กินหญ้าให้สาวอุ่มไปแม่ สาวอุ่มก็กินหญ้าเมืองหุ่นก็ปุกลุกปุกลุกไหม โอ้ยอาบน้ำมาใหม่ไปสิหาแต่หม่องซีนตัว ถอย หาหม่องขั้น ถอยถอย โอ้เย็นเย็นลมเย็นเย็นครับสบายดีครับผมร่มไม้วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับผม อู้เสียงเราอุ้มมาใหม่ถอย ถอย เฮ้ย ถอย ยี่นอ เออ เดี๋ยวมากินไม้น้ำน่องอุ้มพี่ไหม กินไม้น้ำน่องเห็นบ่น่องก็เปลือกหลอกเปลือกไม้แล้ว มาโรงเรียนป้าเพิ่นอยากทักหาน้องๆเลยโตปุ่นโตผีได้เพิ่น เออเดี๋ยวน้ำกันอยู่นี่ก่อน รอถ่าย เออ กินหญ้าน้ำกันนะ เออเอ็กเอ็ก เออคนหนึ่งเป็นคนหลอกคนหนึ่งเป็นคนกินนะ เออ เอิ้น แซ่บบ่พี่ปีแซ่บบ่ อร่อยบ่อร่อยบ่ อืม อุ้ยเสียงหักใหม่กินไปตามเสียบแท้ เออ หักเปราะเปราะอะไรลอกกินเปลือกไม้นะครับผม มาแกล้งเลยสาวปีแต่ว่าเปลือกเปลือกไม้ ปุ่นตั้งปุ่นสายกินหญ้าได้น้องดาวกับสายเลือบกับอัน สายกินหญ้า นี่สายกินใหม่ครับผม ครับดีๆเด้อไม่ติดตากันเด้เอิ้น โอ้ยผุนง่าสาวอุ่มเพิ่นก็หยกเหย้าเด้อ งาคู่เลยครับผมสองสาวมีงามีขนายคู่ทั้งสองตัวเชือกเลยนะครับผม ดีใจหลายดีใจหลาย เอ็ม เอฟ ซี จะมาเยี่ยมแล้ว เอ๊ะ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 เอ้ยโทรทักกัน หลายหลายวันแล้วตั้งแต่สาวปีอ่านไม่สบายบ่ได้มาโรงเรียนบ่ได้บ่ได้พ้อน้องๆบ่ได้เป็นเด็ก อาทิตย์นี้คือสิได้มานำน้องๆอยู่บัดนี้ มาเจอเพื่อนสาว กอกแอกกอกแอก ทำคนโรงเรียนทราย เลือดหลัก อ่านนานเฮ็ดหยังนาน ก็ว่าใบไผ่อยู่เฮียนเจ้าของตัดให้กินเจียวกินบ่ปานใดเด้อเพิ่นว่า เฮียนผู้อื่นนี่แซ่บหลายแซ่บหลายเพิ่นว่า เฮียนผู้อื่นนี่แซ่บแห้งได้กินน้อยๆก็มีแห้งกว่านะ กอกแกกกอกแกกกอกแกก อันนอนเล่นพากันนอนเล่นไส้ไหม อันเล่นไส้เย็นเลย ถอยถอย ถอยมานั่นนั่น เออมึงโตดัก <laughs> มาตื่นต่อสาวอุ้มเลยเออสาวอุ้มเอิ้นไว้ ห้ามดื้อห้ามดื้อ อย่าไปเรียนไกลอย่าไปเรียนไกล รถไหลรถไหล จ้าขั้นขั้นใดขั้นดีเลยสาวปีนี่ ขั้นถูกี่ไข่ จะได้สวยๆ แอกก็แกกก็แกก คนด้านหน้าโอ้ด้านหน้าทั้งคุณแมคโครมันกำลังจัดสวนนะครับเด้อแมคโคร แมคโครใหญ่ด้วยโอ้ เหลียวเห็นแต่ไกลๆเห็นแต่มือขั้นเขียวเขียว กำลังจัดสวนยอม เจ้าน้อยนี่โอ้ยจัดแล้วคือสวยงามมัน พ่อพ่อแม่ซีมาเที่ยวมีศาลาพร้อมนั่งเย็น สบายลมใหม่ สาวอุ่มก็เลยลมพัดเย็นสายตาหลับใหม่ๆใหม่ๆจ้ะเนาะ ทีดีมเราเพิ่นง่วงนอนตินี่ ตาเพิ่นไหม ปุ่นสองหนุ่มทั้งปุ่นก็หยอกกันใจเลิฟกันน้องดาว เฮ้เฮ้เฮ้ไปยังนั่น มานี่ มักแต่ได้ได้เสานั่น เฮ้ ถอยมา ถอย เออ มาเล่นน้ำกันนี่มาเล่นน้ำน้อง เอ้ยกินสมหุ่นดีเนาะเจ้าเนาะ กินสมหุ่นดีครับ อืม อ่อนพี่อีกแล้วกินทั้งอ่อน กินทั้งอ่อน เอ้ยถอยถอยถอย เอ้ยสาวจำม่ำพออุดนะ มีตังบ่ได้มาบ่สาวอุ้มมันมาแต่บักทอง <laughs> มาแต่ไอ้ทอง มีตังไปรอหลินทางไหนบุมันมีตังเนาะ ถอย มา เฮ้ เออสาวอุ้มเอื้อนไว้ คนใดดื้อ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 พุ่นรถไหลรถไหล โอ้เป็นเป่าหูกันกั้นหูกั้นหูเขาเนี่ยพี่ผีเขาเนี่ย กั้นหู เวลากั้นหู เอ้ยเขาคนละเทียละบัด ตาหน่องเขาพี่นะใส่ขั้นมังไหนขั้นมังไหนอุ้มปะ ไอพี่ขั้นมังไหนพี่ขั้นมังไหน โอ้หนาฝนมาหาหมองนั่งหมองใดก็ได้อันหมดขั้นหลายหลาย นั่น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  อย่าไปเจาะหมองนั้นแม่โคหน่อยเนาะ เอินมาเอินมามันไปเจาะหลุมพุ่นอีกเหรอ เออเออมามามา เสาปูนนี่มาแข้งเลยเสาปูนนี่ นั่นครับ สีเมืองตัวกลางตัวไล่ ขั้นมักถู แต่สำหรับคลิปโลนี้ขอบคุณมากครับผมอย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันคลิปใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่พี่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคอยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ